ข้อความใน ขุททกนิกายพุทธวงศ์ การศึกษาคัมภีร์พุทธวงศ์เนี่ยนะเพื่อที่เราจะได้รู้จักวงของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าพระองค์นั้น ได้รับพุทธพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าพระองค์ใดบ้าง แล้วก็เราจะได้รู้จักความรู้สึกนึกคิดของพระโพธิสัตว์ นับตั้งแต่ก่อนได้รับพุทธพยากรณ์คือก่อนที่พระพุทธเจ้าจะพยากรณ์ว่าจะได้บรรลุเป็นพระพุทธเจ้า หรือว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะเมื่อได้รับพยากรณ์เสร็จแล้ว ท่านคิดอะไร ท่านพูดอะไรแล้วก็ท่านทำอะไร สิ่งที่ท่านคิดเรียกว่ามโนสุจริตสิ่งที่ท่านพูดเรียกว่าวจีสุจริตสิ่งที่ท่านทำเรียกว่ากายสุจริต คือเมื่อได้รับพยากรณ์แล้วท่านมีกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตอย่างไร แล้วท่านสั่งสมบุญสั่งสมญาณสั่งสมความรู้อะไรบ้าง แล้วท่านมีใจกรุณาต่อสัตว์ทั้งหลายอย่างไรเนี่ยนะท่านทำเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่สัตว์เหล่าไหน ท่านเห็นว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นทุกข์อย่างไรแล้วท่านทำอะไรบ้างเนี่ยนะ แล้วท่านดำรงอยู่ในคุณธรรมประจำใจอะไรบ้างท่านมีเรียกว่าอธิฐานธรรมธรรมเป็นที่ตั้งแห่งจิตใจของท่าน ท่านดำรงอยู่ด้วย สัจจาธิฐานอุปสมาธิฐานจาคาธิฐานปัญญาธิฐานอย่างไร ท่านบำเพ็ญสังคหวัตถุสี่มีทานปิยวาจาอัตถจริยาสมานตตาอย่างไร แล้วท่านประพฤติพุทธภูมิอย่างไรเนี่ยนะ ภูมิที่ตั้งแห่ง ภูมิเป็นที่ประดิษฐานแห่งพระพุทธเจ้า แล้วพระองค์ประพฤติสงเคราะห์แก่โลกอย่างไรประพฤติทำตัวเป็นประโยชน์แก่ชาวโลกอย่างไร ประพฤติทำตัวสงเคราะห์แก่หมู่ญาติทั้งหลายของพระองค์อย่างไร แล้วพระองค์ประพฤติปฏิบัติอะไรที่เป็นฐานสำคัญที่เรียกว่าพุทธัตตจริยาความประพฤติข้อปฏิบัติเพื่อความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วพระองค์นั้นภาคเพียรในการเจริญศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาอย่างไรนะพระองค์มีศรัทธาเช่นไร พระองค์มีความภาคเพียรพยายามอย่างไร พระองค์มีสติอย่างไรพระองค์มีจิตใจดำรงมั่นมีสมาธิอย่างไร แล้วพระองค์มีปัญญารู้อะไรบ้าง พื้นฐานของปัญญาของพระองค์นี้มีวิจารณญาณเป็นอย่างไร แล้วก็อัธยาศัยของพระองค์นั้นเป็นอย่างไรบ้างพระองค์สั่งสมอัธยาศัยอะไร ในบรรดาอัธยาศัย6เช่นอโลพัทยาศัยมุ่งกำจัดความโลภอโทสัทยาศัยมุ่งกำจัดความโกรธอโมหัตยาศัยมุ่งกำจัดความหลงเนคขมมัธยาศัยมุ่งออกจากกามวิเวกัตยาศัยยินดีในการหลีกเร้นยินดีในการอยู่เงียบๆแล้วก็นิสรณัตยาศัยอัธยาศัยต้องการออกจากวัฏฏะโดยประการทั้งปวงต้องการออกจากกรรมออกจากวิบากออกจากกิเลสทั้งหลายต้องการหลุดพ้นจากขันธ์ธาตุอายตนะเป็นที่รองรับ เป็นที่ตั้งแห่งกองทุกข์ทั้งปวง แล้วพระองค์มีปฏิญญาว่าอย่างไรเนี่ยนะ เรียกว่าปฏิญาณที่พระองค์กล่าวไว้แล้วที่เป็นสัจจะวาจาที่เป็นสัมมาวาจาที่พระองค์ตรัสถึงว่าพระองค์ข้ามแล้วจะให้ผู้อื่นข้ามด้วยแล้วพระองค์ช่วยผู้อื่นข้ามอะไรบ้างข้ามจากที่ไหนไปสู่ที่ไหน นะพระองค์ตรัสรู้แล้วจะให้ผู้อื่นตรัสรู้ด้วยพระองค์ตรัสรู้อะไรและพระองค์นี้ช่วยให้ผู้อื่นตรัสรู้อย่างไรเนี่ยนะ แล้วต่อไป แล้วพระองค์ปรินิพพานแล้วเนี่ยปรินิพพานที่พระองค์ปรินิพพานนั้นเป็นอย่างไรแล้วพระองค์ช่วยให้ผู้อื่นปรินิพพานได้อย่างไร ฉะนั้นพระองค์ฝึกแล้วพระองค์ก็ช่วยให้ผู้อื่นฝึกด้วยพระองค์ฝึกอะไรแล้วก็ช่วยให้ผู้อื่นฝึกอย่างไรพระพุทธเจ้ามีวิธีการฝึกสัตว์เหล่าอื่นอย่างไรเนี่ยนะ แล้วก็ในบรรดามหาปุริสวิตก ความนึกตรึกนึกคิดของมหาบุรุษทั้งหลายที่ตรึกถึงเรื่องการมักน้อยเนี่ยท่านมักน้อยอย่างไร ท่านตรึกในเรื่องความสันโดษเนี่ยท่านสันโดษอย่างไร ท่านน้อมไปเพื่อการไม่คลุกคลีอย่างไรน้อมไปเพื่อวิเวกอย่างไรน้อมไปเพื่อปรารภความเพียรเพื่อเข้าถึงคุณธรรมที่ยังไม่เข้าถึงอย่างไรเนี่ยนะแล้วต่อไปพระองค์เนี่ยเจริญศรัทธาอย่างไรเจริญวิริยะเจริญสติเจริญสมาธิเจริญปัญญาอย่างไรแล้วพระองค์แสวงหานิพพานอย่างไรพระองค์แสวงหากุศลอย่างไรแสวงหาบทอันสงบระงับบทเป็นที่ดับทุกข์อย่างไรเนี่ยนะแล้วพระองค์คิดอะไรบ้างแต่ละวันแต่ละวันกับแต่ละเรื่องที่พระองค์เกี่ยวข้องพระองค์มีโยนิโสมนสิการอย่างไรพระองค์โยนิโสอะไรบ้างอะไรบ้างที่พระองค์โยนิโสและเป็นที่ตั้งแห่งปีติปราโมทย์ปัสสัทธิสมาธิอุเบกขาหรือเป็นที่ตั้งแห่งสมาธิยถาภูตญาณทัศนะนิพพิทาวิราคะ เป็นฐานของการตรึกแล้วเป็นไปเพื่อบรรลุมรรคผลนิพพานพระองค์ตรึกอะไรพระองค์คิดอะไรและสุดท้ายอย่างที่เรากำลังเรียนในพุทธวงศ์ก็ยกตัวอย่างว่าที่พระสารีบุตรถามพระองค์ว่าพระองค์ให้ทานอย่างไรพระองค์รักษาศีลอย่างไร พระองค์เจริญเนกขัมมะอย่างไรพระองค์เจริญปัญญาอย่างไรพระองค์มีความภาคเพียรพยายามอย่างไร พระองค์ มีขันติอะไรบ้างพระองค์อดทนอย่างไรอดทนอะไรบ้างแล้วพระองค์นั้นมี สัจจะวาจาเนี่ยนะวาจาสัตว์ที่พระองค์รักษาอย่างไรแล้วพระองค์ มีเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายอย่างไรพระองค์สมาทานอธิษฐานในการเจริญบุญกุศลทั้งหลายอย่างไรพระองค์มีอุเบกขาอะไรบ้าง พระองค์วางใจไว้อย่างไร นะบารมี10พระองค์เป็นอย่างไรอุปปารมี10พระองค์เป็นอย่างไรปรมัตถปารมี10พระองค์เป็นอย่างไร และที่สำคัญอันหนึ่งบุญญกิริยาวัตถุอย่างอื่นอีกเช่นทานศีลภาวนา การอ่อนน้อมถ่อมตนการช่วยเหลือกิจที่สมควร การอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลการอนุโมทนาส่วนบุญส่วนกุศลการแสดงธรรมของพระองค์เป็นอย่างไรพระองค์ฟังธรรมอะไรบ้างพระองค์ไปฟังที่ไหนฟังกับใครฟังและจำได้แค่ไหน และที่สำคัญพระองค์มีสัมมาทิฏฐิมีทิฏฐุชุกรรมมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อโลกต่อชีวิตอย่างไรนะถ้าหากว่าเราตั้งโจทย์ได้เยอะๆเราก็จะศึกษาพระธรรมได้เข้าใจมากขึ้นเนี่ยนะเราก็จะเข้าใจวัตถุประสงค์ของพระพุทธเจ้าถ้าเราเข้าใจพระพุทธเจ้าเท่าใด ศรัทธาของเราก็จะมีกำลังมั่นยิ่งขึ้นว่าเราเลื่อมใสในวัตถุเป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใสถูกต้องแล้วเราไม่ใช่สักแต่ว่าเชื่อด้วยความโง่เขลางมงายเชื่อเพราะคำโฆษณาชวนเชื่อแต่เรามีศรัทธาเพราะเราเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาของเราเป็นอย่างไรทำไมเราจึงยอมมอบกายถวายชีวิตอุทิศแก่ท่านทำไมเราจึง ขอเป็นศิษย์ศึกษาพระธรรมคำสอนของท่านทำไมเราจึงสละกายวาจาใจจะไปในทิศใดก็เพื่อไปบูชานอบน้อมนมัสการพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นเนี่ยนะถ้าหากว่าเราเข้าใจพระองค์เท่าใดเราก็จะ ยินดีที่จะปฏิบัติตามคำที่พระองค์สอนเท่านั้นเนี่ยนะถามว่าการยินดีที่จะปฏิบัติต่อตามคำสอนของพระพุทธเจ้าสอนคำถามมีอยู่ว่าพระพุทธเจ้าได้รับผลประโยชน์มากขึ้นใช่ไหม ตรงที่เรานับถือท่านตรงที่เราเชื่อถือคำสอนของท่าน พระพุทธเจ้าได้ดิบได้ดีขึ้นเลยใช่ไหมบอกไม่ สิ่งใดที่เราปฏิบัติสิ่งนั้นจะเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ เราทั้งหลายเนี่ยนะคือแล้วก็ประโยชน์ความสุขที่เราทั้งหลายได้รับนั้นก็เป็นความสุข ที่มันเป็นความจริงที่เราเองก็ไม่ใช่เกลี้ยกล่อมหลอกลวงตัวเองขึ้นมานะเพราะว่าเป็นกุศลที่เรียกว่าผ่านการใคร่ครวญวินิจฉัยเรียบร้อยแล้ว ในชาดกเรื่องหนึ่งก็บอกว่า กรรมใดที่ยังไม่ได้ปรึกษาวินิจฉัยกรรมนั้นย่อมยังความเดือดร้อนใจให้ในภายหลัง คือก็มีเรื่องอย่างนี้ มีอยู่ครั้งหนึ่งปุณยักษ์เนี่ยไปขอลูกสาวของพญาวิรุณนาคราช นะ ก็เลยบอกว่าท่านอยากได้ทรัพย์เท่าไหร่ว่างั้นเถอะก็ถามท่านอยากจะเอาสมบัติเท่าไหร่จะเอาช้างม้าวัวควายจะเอาแก้วแหวนเงินทองเท่าไหร่ บอกมาได้เลยขอให้ท่านยกลูกสาวให้ก็พอใจ ก็บอกว่าก็เห็นด้วยนะแต่ว่าเดี๋ยวขอปรึกษาแม่บ้านก่อน บอกว่ากรรมใดที่ทำแล้วโดยไม่ปรึกษาหารือกันกรรมนั้นจะยังความเดือดร้อนใจในภายหลังถ้าเกิดวันนี้เราใช้อำนาจสิทธิ์ขาดสั่งยกให้ แต่เสร็จแล้วถ้าเกิดคนอื่นเขาไม่เห็นด้วยแต่วันนี้เขาไม่กล้าพูดเดี๋ยววันหลังเราเดือดร้อนแน่ เดี๋ยวฝ่ายค้านจะมาตามประท้วงกัน นะเพราะฉะนั้นก็ขอให้โอกาสได้ปรึกษากับครอบครัวเป็นต้นก่อนเขาว่างั้นฉันใด เราทั้งหลายก็เหมือนกันเราต้องมีโอกาสได้ทบทวนเหมือนกันนะในสิ่งที่เราประพฤติปฏิบัตินั้นในทางโลกแต่ละเดือนแต่ละปีเขายังมีการทบทวนเลยใช่ไหมฉันใดบุญกุศลคุณงามความดีนี่เราต้องมาทบทวนเหมือนกันเนี่ยนะอันนี้ก็ถือว่าขวบปีที่จะไปอินเดียอีกรอบแล้ว ก็ต้องมาทบทวนเหมือนกันว่าเราเจริญกุศลกันแค่ไหน นะเจริญกุศลด้วยสุขโสมนัสเพิ่มขึ้นไหมศรัทธาเพิ่มไหมวิริยะเพิ่มไหมสติเพิ่มไหมสมาธิเพิ่มไหมปัญญาเพิ่มไหม ปีนี้ก็จะไปอีกก็เลยมาคิดดูว่าถ้าไปแล้วเนี่ยรู้จักพระพุทธเจ้าน้อยกว่าเก่านี่ถือว่าเสียหายมากหรือถ้าฉลาดเท่าเก่าไปกราบเท่าเดิมคิดได้เท่าเดิมอะไรเท่าเดิม โอ้แสดงว่าถูกตอนมาตั้งปีหนึ่ง สติปัญญาถูกตอนถูกบอนไซสมดสภาพเลยนะไม่เติบไม่โตอะไรเลยน่าสงสารขนาดไหนคิดดูให้เวลาตั้ง365วันให้วันละ24ชั่วโมงเนี่ยนะ ให้มีเวลามากมายแล้วถ้าไม่เจริญขึ้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นฉันใดผู้ที่ศึกษาคำสอนนี่ต้องหมั่นทบทวนตัวเองบ่อยๆว่ากุศลที่เราเจริญนี้เป็นวิเศษภาคิยะไหม พระพุทธเจ้าบอกว่าเราไม่สรรเสริญการหยุดอยู่แห่งกุศลธรรมจะกล่าวไปใหญ่ถึงการถอยหลังเล่าบุญกุศลเราเจริญเนี่ย เราเจริญเติบโตขึ้นขนาดไหนและที่สำคัญที่สุดเราเจริญบุญกุศลเนี่ยเราเจริญเอาใจใคร ตั้งคำถามนะว่าถ้าเราจะเอาบุญทำบุญเนี่ยเอาใจใคร ถามให้บ่อยๆเหมือนกันนะ คนที่เราควรจะเกรงใจมีสองคนเท่านั้นแหละ หนึ่งตัวพระพุทธเจ้าสองตัวเอง คนที่รู้จักเกรงใจตัวเองเรียกว่าคนมีหิริเนี่ยนะ คนที่เกรงใจพระพุทธเจ้าเรียกว่าคนมี โอตตัปปะ มันก็มีหิริและโอตตัปปะใครที่มีหิริโอตตัปปะอย่างนี้ก็เจริญได้แต่ที่สำคัญว่าเอาแต่ใจตัวเองกับเกรงใจตัวเองนี่คนละอย่างกันนะฟังให้ดี เอาแต่ใจตัวเองนี่เป็นยังไง อันนั้นคิดแบบเด็กๆกันนั่นแหละเอาแต่ใจตัวเองมีเหตุผลสักอย่างแต่ถ้าเกรงใจตัวเองแล้วบอกว่าตัวเองทำไมจะต้องทำเรื่องที่ตัวเองไม่สบายใจด้วย เนี่ยนะทำไมเราจะต้องสร้างความเสียหายให้กับตัวเองด้วย แล้วพระพุทธเจ้าหวังประโยชน์หวังความสุขให้แก่เราเราเกรงใจพระองค์ขนาดไหนที่จริงเกรงใจตัวเองกับเกรงใจพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นธรรมที่ควรเจริญหรือควรละ ควรเจริญนะเป็นอริยทรัพย์นะหิริโอตปะเป็นอริยทรัพย์เป็นธรรมที่ควรเจริญเพราะถ้าเราเกรงใจตัวเองมากยิ่งขึ้นเท่าใดเท่าใดแปลว่าเราเจริญขึ้นเท่านั้นนะ แต่ถ้าเรารู้สึกเกรงใจคนอื่นขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันเกรงใจแม้กระทั่งลูกเล็กเด็กแดงใครก็เกรงใจไปหมด ดูท่าเริ่มป่วยแล้วนะนั่นนะ ต้องหาหมอแล้วล่ะ หายาอะไรสักได้ให้มันรักษาโรคเรานั้นนะก็คือคนที่น่าเกรงใจที่สุดเนี่ยก็คือเกรงใจตัวเองแต่ทีนี้วิจารณญาณต้องแม่นยำ อะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศลอะไรมีโทษอะไรไม่มีโทษสิ่งที่เราทำอยู่นี่เป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่เราจริงหรือ แน่ใจนะสบายใจนะอะไรเงี้ยก็ถามตัวเองเราจะได้เกรงใจตัวเองมากขึ้น ถ้าหากว่าเราจะทำบาปทำอกุศลเราบอกว่าเรายินดีที่จะรับผลแห่งการกระทำเหล่านี้ด้วยตัวเองใช่ไหมเต็มใจที่จะรับวิบากที่เรากระทำเหล่านี้ใช่ไหมถามตัวเองบ่อยๆบ่อยๆเราก็จะได้เกรงใจตัวเองเป็น คนที่เกรงใจตัวเองเป็นเนี่ยนะเรียกว่าคนที่มีปัญญา จะไม่เบียดเบียนตัวผู้อื่นคนที่เกรงใจคนอื่นเป็นเนี่ยจะมีกรุณา นะจะมีกรุณา นะพันปัญญากับกรุณาเนี่ยถ้าพูดไปแล้วเนี่ยเป็นคุณธรรมที่สร้างความเป็นพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้ด้วยพระองค์เองด้วยปัญญาช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นด้วย กรุณาเนี่ยนะเพราะกรุณาแต่ว่าผู้ที่มีปัญญาและมีกรุณามีปัญญาไม่เบียดเบียนตัวมี กรุณาแล้วก็ไม่เบียดเบียนผู้อื่นเนี่ยนะก็ต้องหมั่นอธิษฐานหมั่นสมาทานให้กุศลธรรมเนี่ยเจริญงอกงามยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็อีกอันหนึ่งที่น่าคิดว่า ถ้าเป็นทางโลกเนี่ยนะ แม้กระทั่งค้าขายเป็นต้นเขายังคิดเลยว่า ปีนี้สินค้าของเขาจะมียอดเพิ่มเติมขึ้นขนาดไหน นี่ภายในเนี่ย เดือนนี้ถามว่าวันนี้ของปีหน้า เราต้องมีศรัทธาขึ้นอีกเท่าไหร่เคยคิดอย่างนี้ไหมลุงเรืองคิดไหมว่าปีหน้าเนี่ยวันนี้ของปีหน้านะศรัทธาจะต้องคูณอีกเท่าตัว รู้จักพระพุทธเจ้าอีกเท่าตัว เลื่อมใสในพระพุทธเจ้าอีกเท่าตัวไม่ใช่ว่าปีนี้ก็สวดมนต์เท่านี้ปีหน้าก็อรหังตามเดิมเนี่ยคิดอยู่ได้เท่านี้อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาหน้าเบี้ยวอย่างนั้นน่ะโอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนาะ ทำไมมันเป็นอย่างนั้นเพราะเขาไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเพราะอรหังปั๊บเนี่ยปีติขึ้นเลยเข้าใจมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น นะสัมมาสัมพุทโธก็ เข้าใจซาบซึ้งมากขึ้นนั้นไล่เลยศรัทธาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรทุกบทเนี่ยโอ้ยเลื่อมใสจริงๆเลยมั่นคงไม่หวั่นไหวปีที่แล้วเข้าใจนิดหน่อยเองปีนี้เข้าใจขึ้นมาตั้งเยอะปีหน้าจะต้องเยอะกว่านี้อีก10เท่า20เท่า10ปีข้างหน้าจะต้องเจริญอย่างเดียว ชาติหน้าไม่แน่เพราะมันไม่ได้ศึกษาแล้วก็อาจจะจบแล้วมันก็พยายามศึกษาชาตินี้ให้มันดีแล้วก็ศีลของเราเป็นยังไงกุศลศีลของเราเนี่ยเรารักษาเจตนาเหนียวแน่นขนาดไหน รักษาศีลกับรักษาสติกเกอร์มันคนละอย่างกัน รักษาสติกเกอร์ก็เหมือนกับรักษาเสื้อวินมอเตอร์ไซค์แค่นั้นนะ แต่ว่าถ้ารักษาศีลนะเป็นยังไงก็รักษาตัวกุศลเจตนาวันวันหนึ่งเรารักษาเจตนาใจของเราบ่อยไหม ใจที่ปรารภที่เว้นจากการฆ่ามีบ่อยไหม มันมีกำลังขนาดไหนแล้วตอนนี้ นะเราก็มาไล่ดูนะเจตนาในกุศลกรรมบท เราขนาดไหนเจตนาที่เว้นจากเอาถือเอาสิ่งของของผู้อื่นเนี่ยเรามองเห็นของของผู้อื่นคิดยังไงบ้าง เรามองเห็นเพศตรงกันข้ามกับเราที่ไม่ใช่คู่ของเราแล้วเราคิดยังไงเห็นไหมสิ่งใดที่เราจะพูดถึงเนี่ยเราหวงแหนอริยทรัพย์ของเราไหมที่เราจะพูดถึงแต่ละอย่างแต่ละอย่าง เราแน่ใจนะว่าเราพูดด้วยสัมมาวาจาเรามั่นใจนะว่านี้จริง นี้ ไม่ใช่สร้างความร้าวรานแตกแยกนี้เป็นคำพูดที่ไม่ได้ มุ่งประทุษร้ายผู้อื่นซึ่งเป็นคำที่เราเองก็ยินดีที่จะฟังคำนี้จากผู้อื่นกล่าว บอกว่าถ้อยคำที่ใครใช้คำได้ดีก็คือแม้แต่ตัวเองก็ยังฝากอยากฟังคำประเภทนี้จากผู้อื่นนั่นแหละเรียกว่าคำไม่หยาบเพราะตัวเองยังอยากฟัง แต่ถ้าอยากให้แต่ผู้อื่นฟังตัวเองไม่อยากได้ยินนะคำหยาบแน่นอน นะคำเดียวกันนะถ้าตัวเองไม่อยากได้ยินแต่อยากพูดให้เขาฟัง แต่ตัวเองไม่อยากฟังอันนั้นคำหยาบ อันนั้นเรามีเจตนาในการใช้คำอย่างไรและคำที่เราพูดเนี่ยมันเป็นประโยชน์แก่เราจริงหรือและมันเป็นประโยชน์แก่ผู้ฟังจริงหรือ ถ้าคำใดที่เราพูดแล้วเราก็ไม่ได้ประโยชน์แม้แต่นิดเดียวผู้ฟังทั้งหลายก็ไม่ได้รับประโยชน์อะไรเลยคำพูดนั้นเป็นเพ้อเจ้อโดยส่วนเดียว เพราะว่าผู้พูดก็ไม่รู้ว่าพูดให้มันเป็นอะไรคนฟังเขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฟังให้มันเป็นอะไรอันนี้คำพูดลักษณะนั้นเป็นเพ้อเจ้อ นะยังประโยชน์โลกนี้ไม่สำเร็จยังประโยชน์โลกหน้าไม่สำเร็จนอกจากนั่งสนทนาฆ่า เวลากับตัวเองไปพร้อมกัน พวกพลีชีพเป็นรายนาทีเนี่ยนะทีละนิดทีละนิดเดี๋ยวก็หมดชีวิตไปชาติหนึ่งละ มันก็แล้วอีกอันหนึ่งเลยนะเจตนาคืออโทสะหรืออัพยาบาทของเรามีกำลังเพิ่มขึ้นไหมเราลองสังเกตถามใจเราเหมือนกันว่าปีนี้เรารู้สึกว่าเรามีเมตตาขึ้นมากไหม หรือว่าเอาแต่ใจตัวเองเก่งกว่าเดิมขึ้นอันนี้ต้องถามบ่อยๆเหมือนกันนะเรามีอโทสะมีกำลังยิ่งขึ้นไหมหรืออัพยาบาทมีกำลังขึ้นไหมกุศลกรรมบทข้อนี้มีกำลังขึ้นไหมหรือ เอาแต่ใจตัวเองมากขึ้นหรือเรียกว่า หงุดหงิดง่ายฉุนเฉียวง่ายโมโหง่ายฟังเรื่องอะไรทุกเรื่องไม่สบายใจได้หมดเลยเรื่องไม่เป็นเรื่องในความรู้สึกนึกคิดของเรามันเรื่องใหญ่ไปหมดเลยถ้าอย่างนี้กุศลกรรมบทเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อัพยาบาทไม่ค่อยจะมีกำลังเท่าไหร่ เพราะว่ากุศลธรรมเกิดขึ้นมันไม่มีหรอกที่เป็นโทสะ นี้ต่อไปอนัพิชาเนี่ยนะอนัพิชาแล้วก็จิตใจของเราเนี่ยมุ่งสู่อะไรกันแน่สิ่งที่เราต้องการนี่เราอยากได้รูปใช่ไหม มาตรวจสอบถามตัวเองว่าเราอยากได้รูปใช่ไหม เราทำทุกอย่างเพื่อรูปเพื่อเสียงเพื่อกลิ่นเพื่อรสเพื่อโผฏฐัพพะใช่ไหมเราต้องการแสวงหาวัตถุกามใช่ไหมถ้าต้องการแบบนั้นโหยหิวต้องการแบบนั้นเพิ่มเติมยิ่งขึ้นเรียกว่า อภิชาเรามีกำลัง นะแต่ถ้าเราต้องการกุศลธรรมยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเรียกว่าอนัพิชา ต้องปรารถนาเพิ่มพูนกุศลธรรมนี่เป็นอนัพิชาแต่ถ้าต้องการวัตถุกามทั้งหลายเป็นอภิชาแต่ปรารถนาความเจริญแห่งกุศลธรรมเป็นอนัพิชา แล้วสัมมาทิฏฐิเนี่ยนะสัมมาทิฏฐิเราเป็นอย่างไรกรรมสกตายานเราเป็นอย่างไรวิปัสสนาญาณเราเป็นอย่างไรเราเข้าใจคำสอนขนาดไหนอะไรอย่างไรก็อยากจะกล่าวเพื่อการทบทวนในบุญกุศลคุณงามความดีโดยเฉพาะมนุษยธรรมคือกุศลกรรมบท10มนุษยธรรมคือกุศลกรรมบท10ของเราเป็นอย่างไรเพราะว่าตกนรกขึ้นสวรรค์ คุยกันที่ไหนใครบอกได้ใครพยากรณ์เรา กุศลจิตในใจเรานี่แหละจะเป็นตัวบอกเราทั้งหมดพันคนที่เจริญกุศลธรรมระดับสูงยิ่งไปยิ่งเกรงใจตัวเองมากยิ่งขึ้นเกรงใจโดยเฉพาะเกรงใจที่เป็นบุญเป็นกุศลถ้าปล่อยให้จิตเป็นบุญเป็นกุศลได้บ่อยๆเท่าใดก็เป็นคนที่เคารพตัวเองเนี่ยนะคนที่มีความเคารพยำเกรงต่อตัวเองเรียกว่าหิริโอตหิริมีกำลังถ้าเข้าใจซาบซึ้งในพระคุณของพระพุทธเจ้าเท่าใดเราก็จะเคารพพระองค์มากเท่านั้นโอตตปะของเราก็จะมีกำลังหิริโอตตปะเป็นเหตุใกล้แห่ง ศีล หิริเหตุโอตตปะเป็นเหตุใกล้แห่งศีลเราก็จะเพิ่มพูนบุญกุศลที่เรียกว่าเจตนาที่เป็นศีลได้บ่อยๆขึ้น พูดถึงว่าในโลกของคนที่ทำบาปทำอกุศลเนี่ยเขาคิดเรื่องบาปเนี่ยคิดเยอะไหม ถามว่าสมมติว่าใครวางแผนฆ่าสักเรื่องหนึ่งอะนะ วางแผนจะฆ่าสัตว์ฆ่าแม้กระทั่งฆ่ามดนะ วางแผนจะฆ่ามดนี่ก็คิดเยอะนะจะฆ่าปลวกฆ่า สุนัขฆ่าหมูฆ่าไก่ฆ่าคนฆ่าทำสงครามเนี่ยพวกนี้คิดมากทั้งหมดเลย ถามว่าเจตนาที่งดเว้นจากมาปาณาติบาตของเรานี่เอามาคิดบ่อยไหม เอามาวางแผนเป็นเรื่องเป็นราวเลยไหมว่าเรื่องนี้เราก็ต้องไม่ฆ่าปลวกเอามาไล่ไม่สมควรแก่การฆ่าโดยประการทั้งปวงมดแมลงก็ไล่ไปเรื่อยๆไม่มีเหตุผลใดที่เราต้องฆ่า อธิบายไม่ได้เลยว่าเราจำเป็นต้องฆ่าเว้นมีแต่ไม่ฆ่าอย่างเดียวรู้ว่าเจตนาฆ่ามีผลต่อไปอย่างไรถ้าเว้นจากการฆ่ามีคุณานิสงส์มีประโยชน์อย่างไรแล้วก็เพิ่มพูนเจตนาเพื่อการไม่ฆ่าต่อไป อย่างไรเนี่ยนะพันกุศลธรรมที่สำคัญอันหนึ่งก็คือกุศลศีลนั้นเราต้องหมั่นมาปรารภให้กุศลศีลเนี่ยแข็งแรงมีกำลังพันคนที่ลักษณะอย่างหนึ่งของผู้มีศรัทธาคือเป็นผู้ มีศีลเนี่ยนะเพราะว่าถ้าเรากุศลเจตนาไม่หนาแน่นเราเองจะศึกษาพระพุทธคุณได้ไม่กว้างขวางเท่าที่ควรจะเป็น โดยเฉพาะอย่างว่า ข้อความที่ปรารภศรัทธาเป็นถ้อยคำที่คนไม่มีศรัทธา เกลียดที่สุดว่างั้นนะ บอกว่าคำพูดที่ปรารภศรัทธาคนไม่มีศรัทธา ไม่ชอบฟังถ้อยคำปรารภศีล คนทุศีลไม่ชอบฟังถ้อยคำปรารภความเพียรคนเกียจคร้านไม่ชอบฟังถ้อยคำปรารภสติคนหลงลืมไม่ชอบฟังถ้อยคำปรารภสมาธิคนฟุ้งซ่านไม่ชอบฟังถ้อยคำปรารภปัญญา คนโง่เขลาไม่ปรารถนาจะฟังเนี่ยนะนั้นอันหนึ่งที่เราศึกษาพระไตรปิฎกเนี่ยนะจะช่วยตรวจสอบแล้วก็รักษาสุขภาพจิตของเราไปเรื่อยๆในที่สุด จิตที่นำออกจากทุกข์เนี่ยนะตัวที่นำออกจากทุกข์นี่อยู่ที่ไหน หลุดพ้นเพราะไม่ถือมั่นหรือว่าหลุดพ้นเพราะตรัสรู้หรือเพราะรู้โดยชอบอริยมรรคเกิดที่ไหน เกิดที่ไหนก็เกิดที่ใจอีกนั่นแหละอริยมรรคเนี่ยประชุมที่ไหนประชุมลงที่ใจเกิดพร้อมกับใจแล้วใจของเรามีคุณภาพพอที่จะรองรับอริยมรรคได้ไหมสร้างฐานรองรับอริยมรรคได้ไหมเนี่ยนะมันก็ต้องพยายามมองในความเจริญเติบโต เหมือนอย่างว่าคนที่ปลูกต้นไม้ นะคนที่ปลูกต้นไม้ก็ยังหวังความเจริญเติบโต อะไรออกเป็นดอกเป็นผลเป็นอะไรทั้งหลายเลยนะเป็นดอกเป็นช่อเป็นผลเป็นอะไรไป คนที่ปลูกศรัทธาเป็นต้นเนี่ยนะ อย่างเมื่อวานเนี่ยพระสารีบุตรมองเห็นพระพุทธเจ้ามีอะไร รากของพระองค์คือ ศีลลำต้นคือ อะไร มีสมาธิเป็นลำต้นมี ปัญญาเป็นกิ่งก้านมี อภิญญาเป็นดอกมีวิมุตติเป็นผลอันนั้นคือต้นไม้คือพระพุทธเจ้า มีศีลเป็นรากมีสมาธิเป็นลำต้นมีกิ่งก้านเป็น ปัญญาปัญญาคือกิ่งก้านดอกที่งดงามออกช่อทั่วไปหมดเป็น อภิญญาวิมุตติเป็นผลผลของ ทีนี้เราทั้งหลายเนี่ยนะเราก็ปลูกที่จริงเนี่ยเรามาปลูกอะไรไว้ในใจของเราบ้างแล้วปลูกฝังให้มันลงอยู่ในใจของเราเลยนะ ปลูกศรัทธาลงในใจของเราเนี่ยนะ ปลูกต้นศรัทธาขึ้นในใจปลูกต้นศีลลงในใจปลูกต้นเจตนาเนี่ยลงในใจแต่เป็นเจตนาที่เป็นศีล เรียกว่าในกุศลธรรมทั้งหลายใครที่เรียนอภิธรรมมาเนี่ยนะ ศึกษาธรรมะคืออะไรคือดึงคุณภาพของมหากุศลและเจตสิกที่เกิดร่วมเอามาใช้งานในมากที่สุด ดึงเอากุศลเจตสิกทุกชนิดเอามาใช้งานเพิ่มพูนคุณภาพให้หมดเลยเช่นดึงกุศลเจตนาออกมาให้มันมีกำลังเพราะเจตนาเป็นศีลก็ดึงเจตนาออกมาใช้งานให้มันเต็มที่ ดึงกุศลสัญญาออกมาใช้งานให้เต็มที่ดึงความสุขที่เป็นไปกับกุศลให้มีอย่างเต็มที่ดึงหิริโอตตัปปะดึงวิตกดึงวิจารที่เป็นไปกับกุศลวิตกเป็นต้นเนี่ยนะดึงกุศลธรรมเหล่านั้นให้เป็นภูมิคุ้มกันอย่าง เต็มที่เลยแหละเรียกว่าสมาทานปลูกฝังบุญกุศลเหล่านี้ให้ต้นบุญต้นกุศลเหล่านี้เจริญงอกเงยงอกงาม ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะใครที่เรียนปัจจัยมาจะรู้ว่า